รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm Variety กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ รายการ Greenfarm Variety ก็จะเดินทางแล้วก็นำสาระหลากมิติในแวดวงของเอ่อต้นไม้ก็ดีหรือการเกษตรก็ดีมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันเสาร์นี้ค่ะ ดิฉันก็ยังคงเกาะกระแสว่าด้วยเรื่องราวของคนที่เขาให้ความสำคัญในการรวบรวมหรือว่าสะสมต้นไม้ที่อยู่ในความนิยมต้นไม้ที่หายาก วันนี้ก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ เพราะที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่เขาก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมาย แต่ว่าเพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่ปีค่ะ คนรุ่นใหม่คนนี้ก็สามารถที่จะก้าวสู่เขาเรียกว่าบุคคลชั้นนำในแง่มุมของการสะสมและสรรหาต้นไม้แปลก เราจะพาท่านผู้ชมไปอินไซต์กับความเป็นส่วนตัวของสวนที่เขาเรียกตัวเองว่ากิดดาแพลนท์ค่ะ
รายการ Greenfarm Variety ช่วง Inside Farm
แนะนำให้รู้จักน้องกิดดากัมปนาทฉายาพรเลิศค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าเขาบอกว่ากิดดาคือ
ครับ
collector ตัวยงนักสะสมต้นไม้ที่มันทั้งแปลกทั้งหายาก
ครับ
แล้วไม่ได้สะสมอย่างเดียว สามารถที่จะพัฒนาสร้างปริมาณ สร้างจำนวนและสร้างความแตกต่างอยู่ในสวนด้วย
อือฮึ ถ้าจะอธิบายผมก็จะ จะหาต้นไม้ใหม่
อืม
อ่า ครับ แล้วก็จริง ๆ ไอ้หาต้นไม้ใหม่ก็มี มีพัฒนาอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นทำ Tissue Culture ให้เจอต้นไม้ใหม่
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ซื้อจากต่างประเทศ
อืม อืม
นะครับ ต้นไม้ที่บ้านเรายังไม่มี
อืม
ก็พยายามจะเมนไปทางนั้นนะครับ ให้สังคมเล่น คนเล่นต้นไม้บ้านเรามีไม้ใหม่ ๆ มากขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็มีการตัดขยายพันธุ์ด้วย ทำจำนวนด้วย
อืม
นะครับ
จุดเริ่มต้นของกิดดาเองเนี่ย มันมีต้นไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่ทำควบคู่ที่ไม่ใช่เป็น tropical plant เหล่านี้ที่เป็นพวกไม้ต้นไม้อะไรนี่เคยเคยสะสมหรือเคยเล่นมาก่อนบ้างไหม
จริง ๆ ต้นไม้ไม่ ที่จำได้คือไม่ค่อยได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกมาก่อนเลย แล้วมาเจอตอนนั้นก็ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอกล้วยด่าง
อืม อื
ก็เลยก็เลยสนใจว่า
มค่ะ
เอ๊ะ ไม้ด่างคืออะไร เริ่ม เริ่มต้นจากวันนั้น
อ๋อ
ครับ แล้วก็ปลูกกล้วยมาตลอด
ค่ะ วันนี้ยังอยู่ไหมกล้วยด่าง
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผม
อ๋อยังอยู่นะคะก็ไม่ทิ้งเขานะคะ
ก็ยังทำอยู่ ครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้กล้วยด่างมีความหลากหลายที่เก็บไว้
หลากหลายมากขึ้นเรื่อย ๆ
กิดดามีเป้าหมายอะไรที่จะมองไปในเรื่องของกลุ่มต้นไม้ที่เราทำการค้าอยู่บ้าง
ถ้าเป็นเรื่องการค้านะครับ
อืม
ผมก็จะมีเอ่อเนอร์เซอรี่ที่ขายเป็นไม้ที่ผมมีจำนวนมากแล้ว
อืม
นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างใหม่แล้วกำลังกำลังเพิ่มจำนวนหรือว่ากำลังพัฒนาในสิ่งที่ต้องการอยู่
ทราบมาว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามือจับดินจับต้นไม้อะไรมาก่อนแต่วันนี้ทำได้เองเลยไหม
ครับผม ก็คลุกคลีกับเขา
ค่ะ
ลองถูกลองผิดแล้วก็ตอนนี้ผมว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยเยอะครับเรื่องของความรู้ใน
ค่ะ ค่ะค่ะ
YouTube ความรู้มันอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนมันก็ทำให้ทุกคนพัฒนาได้เร็วขึ้นกว่าคนสมัยก่อนเยอะครับ
อืม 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 เอ่อ มันมี เอ่อ สัดส่วนที่เรา เขาเรียกว่าซื้อหาจากคนที่เขามีอยู่ในเมืองไทย หรือว่านำเข้ามันมีแบ่งสัดส่วนยังไงใช่
ตอนนี้เรียกว่านำเข้าเกือบเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์
เลยดีกว่า
อ๋อเหรอคะ
ครับเพราะว่าคือเนื่องจากมูลค่าของต้นไม้เนี่ยในปีนี้นะครับมันสูงขึ้นจากสองปีที่แล้วประมาณสิบ
ค่ะ
ยี่สิบถึงห้าสิบถึงบางต้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องหาต้นไม้ที่ใหม่กว่าแปลกกว่าจากต่างประเทศที่ราคาเขายังยังไม่สูงมากแต่ส่วนหนึ่งก็คือผมต้องการเอ่อตอนนี้คือต้องการไม้ที่ใหม่ไปเลย
อืมอืม อืม อืม อืม
ที่ไม่มีในบ้านเราอะไรเงี้ยมามาทำดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ โอ้ ความฝันที่ เอ่อ กิดดาอยากเห็นเมืองไทย เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของวงการต้นไม้โดยเฉพาะพวก tropical plant
ผมมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะที่จะทำต้นไม้มากๆกว่าหลายๆประเทศในโลกนะครับแล้วเราก็มีความฝันว่าเราจะ
ค่ะ
collect ไม้แปลกต่างๆจากทั่วโลกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเอาเข้ามาได้เอามาขยายพันธุ์ในบ้านเราเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าหรือว่าคนที่มีความสนใจได้ได้มีสิทธิ์เข้าไปเข้าถึงมันนะครับได้ง่ายขึ้นเพราะตอนนี้เรามีเรามีเพื่อนจากทั่วโลกที่เขาก็มีต้นไม้ที่เขาเป็นคอลเลกชันของเขาที่เขาก็หวง
อืม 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 อืม
แต่ด้วยการซื้อขายหรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาเขาแบ่งให้เราเราก็เอามาแล้วเราก็ขยายพันธุ์ให้ผู้เล่นอื่นๆได้ด้วย
อืม อืม
แล้วก็อยากจะทำเป็นตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เป็นแกลเลอรี่ที่มีพันไม้หายากจากทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม แน่นอนที่สุดค่ะว่ารายการ Greenfarm variety ต้องไป Insight แต่เราจะไป Insight ตั้งแต่ไม้ที่เธอบอกว่าวันนี้เป็นเบสิกที่เธอสามารถเพิ่มจำนวนและให้คนจับต้องได้ และที่สำคัญนะคะ ต้องติดตามรายการเราทั้งตอน และเราจะพบว่าไฮไลท์ไม้ที่บอกว่าไม่ขอเป็นผู้ตาม แต่จะขอเป็นผู้นำนั้น มีตัวไหนที่น่าสนใจค่ะ ติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกโนวาเม็ดสีเหลือง ตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทนผลดก